สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแสงก็จะมาสอนวิธีการใช้แอป CapCut นะคะ ใช้แอป CapCut นะคะ เวลาเราเข้ามาที่เมนูแอปพลิเคชัน CapCut แล้วใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆกดไปที่เครื่องหมายบวกโปรเจกต์ใหม่นะคะ ทีเนี้ยครูแสงจะลอง ถ้าเวลาเราทำคลิปวิดีโออะค่ะ เราจะตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็ใส่ช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ พอดีว่าแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วเพื่อนก็เลื่อนไปนะคะ ท้ายคลิปวิดีโอเห็นไหมคะ เวลาเราจะพูดจบ เราสอนจบ เราให้เนื้อหา เราให้ความรู้เสร็จแล้วเนี่ย เราควรที่จะเพิ่มช่องทางการติดต่อแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ครูแสงก็จะมีเพิ่มช่องทางการติดต่อ เนี่ย ซึ่งแอป CapCut ตัวนี้ค่ะ ใช้ง่ายนะคะ เพื่อนๆ ใช้ง่ายมากนะคะ ทีนี้จะสอนวิธีการใส่ข้อความเนาะ วิธีการใส่ข้อความนะคะ เวลาเราทำคลิปวิดีโอเนาะ เราก็ไปที่ตัว T ข้อความนะคะ จะเห็นแถบเมนูด้านล่างนะคะ เอาดูใหม่นะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ ข้างล่างนี่เป็นแถบเมนู เราไปที่ตัว T ข้อความ แล้วเราก็ไปแอดเพิ่มข้อความ เห็นไหมคะ จะมีข้อความขึ้นมาเนาะ ทีนี้ครูแสงก็จะใส่ชื่อครูแสง สมมติแล้วก็กดเครื่องหมายถูกไปนะคะ ย่อขยายได้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ย่อขยายได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนตัวอักษรได้ด้วยนะคะ ให้เราไปตรงที่เอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ จะมีตัวอักษรให้เราเลือกมากมายเลย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะ ลองเปลี่ยนดูนะคะ ลองเล่นดูนะคะ ลองฝึกดูเนาะ ก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ก็ได้ เห็นไหมคะ จะมีตัวอักษรตัวหนังสือให้เราใช้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็น bubble ก็ได้ เห็นไหมคะ แบบนี้ นี่ bubble แบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราชอบแบบไหน แบบนี้ก็ได้นะคะ สมมติว่าครูแสงเลือกตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็ลากไปเนาะ ลากไปใส่ชื่อครูแสงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราอยากให้ข้อความนะคะ ข้อความของเราเนี่ยไปสิ้นสุดท้ายคลิปเลย เราก็ใช้มือนิ้วอะค่ะ ลากไปเลยค่ะ ลากไปถึงท้ายคลิปของเราเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ลากเนาะ ข้อความมันก็จะไม่ไปนะคะ เอานี่เกินไปแล้วนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมา นี่ข้อความของเราก็จะมาอยู่ เอาแค่ตรงคลิป นี่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัดต่อไม่ยากเลยนะคะ ตัดต่อไม่ยากเลยเนาะ ลองเอาไปใช้นะคะ เอาไปฝึกเล่นฝึกใช้กันดูนะคะ เพราะว่าอะไรคะ การทำคอนเทนต์โดยที่เราทำเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยค่ะ มันจะ คือ มันจะสร้างยอดขายให้เราได้เพิ่มมากขึ้นก็คืออะไรคะ รูปภาพเราแตกต่างจากคนอื่น คลิปวิดีโอเราก็แตกต่างจากคนอื่นเนี่ยค่ะ แล้วทีเนี้ย Facebook อ่ะเขาก็จะเปิดการมองเห็นให้คนอ่ะเห็นโพสต์ของเราเยอะๆ เห็นสินค้าของเราเยอะๆนะคะ ถ้ายังไงลองเอาไปฝึกทำดูกันดูนะคะ แล้วครูแสงก็จะมี การทำภาพ ดีๆ หรือก็คลิปดีๆ มานำเสนอฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย